สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตามงานนะคะ ที่สวนทุเรียนนะคะ ที่ขุนหาญนะคะ วันนี้เราจะมาดูเปรียบเทียบกันว่า ต้นที่ไม่ได้ใช้ ต้นนี้ยังไม่ได้ใช้โสมแดงนะคะ เนี่ยใบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ไปอัพไปเราตามไปดูต้นที่เขาใช้โสมแดงของเราแล้วนะคะ
โอเคเนาะ
ต้นนี้ไม่ได้ใช้โสมแดงนะคะ ยังไม่ได้ใช้ค่ะ ต้นนี้ยังไม่ฉีดค่ะเขาทดลองอยู่ ต้นทางนู้นนะคะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาดูต้นที่ฉีดแล้วนะคะ ต้นนี้ด้วยก็ได้นะ เนี่ยต้นนี้ยังไม่มีนั่นนี่ดูใบ ขอเปรียบเทียบดูใบ อันนี้ฉีดโสมแดงแล้วนะคะ ฉีดไป3 ครั้งแล้ว เปรียบเทียบได้เลยนะคะ เนี่ยใบมันจะเงาแล้วลำต้นมันจะสวยแล้วเริ่มติดดอกติดลูกแล้ว ไปต้นนู้นเลยค่ะ ต้นที่เรา ได้ลูกแล้ว
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชชีวภาพ 100% รู้จักไม่รู้จน
เนี่ยแหละค่ะ สุดยอดมากเลยเห็นแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ ติดกันเต็มเลยจนนับไม่หวาดไม่ไหวต้นลูกทุเรียนเนี่ยปีนี้
ช่วยลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต
ปีที่แล้วเจ้าของเขาบอกว่าได้แค่ 30 ลูก
ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม
ปีนี้นับแล้วประมาณ
โสมแดงโสมแดง
60 ลูกแล้ว คอยดูว่าติดตามตอนต่อไปตอนลูกมันใหญ่
คุณภาพเหนือราคา
มันจะมีออกอีก ค่ะ ให้เปรียบเทียบดูระหว่างใช้กับไม่ใช้นะคะ
ค่ะ
สังเกตดูใบมันเลยค่ะ ที่ใช้โสมแดงชีวภาพของเราเนาะ
จ้ะ
ต้องขอขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กเนาะ
จ้ะ
ที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพมาให้เราก็คือโสมแดง รู้จักไม่รู้จนเนาะ
จ้ะ
โสมแดง
โอเคสมแดง รู้จัก
รู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จน
ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเราคนนั้นโชค
คนนั้นโชคดี